สวัสดีนะคะ ทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SArAsTʀᴏ TᴏʀᴀTᴀʀᴏ นะคะ วิ่งวิ่งพลังงานบวกบวกวิ่งวิ่งมาให้ทุกคนเช่นเคยตรงนี้นะคะ เหมือนเดิมเลย ก็ฝากทุกคนด้วยฝากทุกคนมาติดตาม ฝากมากดไลค์กดแชร์มาคอมเมนต์มารับพลังงานบวกกัน แล้วก็มาดูไพ่กันได้นะคะ มารับพลังงานบวกกันได้ energy ของไข่เนี่ยไข่ต้องการมาส่งพลังงานบวกบวกให้กับทุกคน แล้วตอนนี้มันเป็นช่วงคริสต์มาสเพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูกันสิว่าในหัวข้อตรงนี้พลังงานจะเป็นของใคร แล้วพลังงานดีๆอะไรจะขึ้นในกองไหนอะไรยังไงบ้างตื่นเต้นมากเลยอะทีนี้มาดูกันเนาะตามหัวข้อเลยนะคะทุกคน เรามาดูว่าซานต้าจะนำของขวัญอะไรมาให้คุณในอนาคตข้างหน้าตรงนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยมาเลือกไพ่กันกองนี้กองที่หนึ่งกองนี้กองที่สองแล้วก็กองนี้กองที่สามเนาะตามรูปหน้าปกที่ไข่อะโพสต์ตรงหน้าปกของคลิปเนี่ยมันก็จะเป็นรูปของเวลาไข่ถ่ายรูปก็คือตรงตรงๆให้เห็นภาพตรงๆอะไรเงี้ยไม่ได้เห็นเอียงๆแบบนี้นะนะคะก็สามารถเลือกได้ตั้งแต่หน้าปกเลยเนาะทีนี้เหมือนเดิมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งให้ไข่ด้วยแล้วก็ใครต้องการที่จะจองคิวดูดวงส่วนตัวมาถามไพ่ของคุณมาเช็คพลังงานไพ่ที่เป็นดวงส่วนตัว สามารถทักมาที่ไลน์ของไข่นะคะ แล้วก็ใครที่ต้องการจองวอลเปเปอร์เสริมดวงทักมาที่ไลน์ของไข่เช่นเดียวกันนะคะ ทุกคนฝากด้วยแล้วก็สำหรับใครต้องการช้อปปิ้งกับ Shopee ผ่านช่องทางของไข่ตรงนี้ในแต่ละคลิปไข่จะมีแท็ก Product ขึ้นสำหรับใครต้องการช็อปอะไรแบบนี้ก็สามารถมาช็อปผ่านไข่ได้ในมาดูกันหน่อยซิว่าพลังงานเป็นยังไงไม่เสียเวลาเนาะมาดูกันค่ะว่า energy ไพ่จะเป็นยังไงสำหรับไพ่กองที่หนึ่งคือไพ่ชุดนี้เนาะมาดูกันมาดูกันติ้งติ้งติ้งมาดูกันหน่อยซิว่าพลังงานไพ่จะเป็นยังไงสำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งซานต้าจะนำของขวัญอะไรมาให้คุณซานต้าจะนำของขวัญอะไรมาให้คุณซานต้าจะนำของขวัญอะไรมาให้คุณจะนำสิ่งดีๆอะไรมาให้คุณนะคะไหนดูหน่อยซิซานต้าจะนำอะไรดีๆมาให้คุณซานต้าจะนำอะไรมาให้คุณในชีวิตซานต้าจะนำของขวัญสิ่งใดมาให้คุณในชีวิตตรงนี้ขอดูหน่อยซิซานต้าจะนำอะไรว้าวไพ่สวยมากในกองไพ่มีเด็กถือเหรียญด้วยว้าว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 มากๆเลยใครจะบอกงี้นะสำหรับกรณีตรงเนี้ยใครที่รอในเรื่องของการเดินทาง ถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกลังเลว่าเอ้ยฉันจะเดินทางไปได้ไหมหรือว่าฉันควรจะเดินทางไปที่นี่ไหมหรือว่าฉันจะเดินทางไปแบบ เขาเรียกว่าอะไรบางคนเนี่ยบางครั้งคนเรามันจะมีแบบนี้นะมันแบบว่าโอเคบางครั้งอยากอยากไปที่นี่อยากเที่ยวอยากนู่นนี่นั่นแต่บางครั้งพอมันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการงานเอ่ยภาระหน้าที่เรื่องส่วนตัวหรือบางครั้งบางคนมีความวุ่นวายอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิต แล้วบางทีมันทำให้เราชะลอกับในเรื่องของ plan การเที่ยวอะไรแบบนี้ค่ะหรืออะไรสิ่งหลายอย่างอะไรพวกนี้ พยายามอย่าให้อะไรอะไรที่เป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นมากนะมาชะลอกับ plan ที่เราอยากจะเดินทางเราอยากจะมีความสุขกับการท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเพราะอะไรในกองนี้สามารถทำได้ถ้าคุณอยากจะเหมือนแบบเฮ้ยอยากไปไหนไกลๆอยากเดินทางท่องเที่ยวอยากเดินทางไปต่างประเทศหรืออยากเดินทางไปต่างเมืองข้ามน้ำข้ามทะเลอย่างเงี้ยทำได้แน่นอนสำหรับใครที่อยากจะทำในพลังงานของกองนี้และที่สำคัญคืออะไรรู้ปะใครก็ตามแต่ที่เขาเรียกว่า ใครจะบอกว่ากองนี้เป็นอีกกองหนึ่งที่ถ้าใครเนี่ย เขาเรียกว่าทำในเรื่องของเกี่ยวกับพวก export import หรือนำเข้าส่งออกอ่ะจะเป็นอะไรที่ดีหรือมีพลังงานที่ดีแบบว่า justice ให้กับเรื่องเหล่านี้สำหรับคนที่มีแบบแวดอยู่ในแวดวงแบบนี้ได้ด้วยนะเพราะอะไรรู้ไหมไพ่ของคุณในวันนี้มันมีไพ่หนึ่งที่ไข่ชอบมากๆคือหนึ่งถ้วยค่ะ หนึ่งถ้วยขึ้นซึ่งมันเป็นเรื่องดีๆต่อใจอ่ะคนที่กองที่หนึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นเรื่องที่ใจฟูให้กับคุณที่ซานต้าจะเอาสิ่งดีๆเข้ามาให้กับคุณแล้วบางคนยังหมายถึงอะไรรู้ป่ะสำหรับใครที่แบบรอรอรอความรักรอการเริ่มต้นใหม่รออะไรบางอย่างที่เป็นความรู้สึกว่าความรักที่สวยงามความรักที่ดีต่อใจเป็นการเริ่มต้นที่ใจฟูอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีให้คุณได้เห็นและซานต้าจะนำสิ่งดีๆเหล่านี้มาให้คุณที่สำคัญคือ energy มี justice ด้วย justice คือความยุติธรรมในชีวิตอะไรสิ่งหลายอย่างใครจะบอกว่าสำสำหรับพลังงานตรงนี้ใครที่มีลักษณะของอย่างเช่นว่าบางครั้งคุณมีชีวิตที่บางทีกรรมเก่าๆบางทีอาจจะมารั้งมาชะลอหรือมาทำให้คุณต้องรอคอยกับบางเรื่องในชีวิตอ่ะมันจะมีสิ่งที่ยุติธรรมหรือแฟร์หรือเขาเรียกว่า justice for life หรือบางคนเป็น justice for love เป็นความยุติธรรมในชีวิตหรือรัก อยู่ในพลังงานของเจ้าของไพ่กองนี้มากๆมันจะเป็นของขวัญที่ถูกเขาเรียกว่าไงคุณจะได้ของขวัญหรือเรื่องบางอย่างที่ซานต้าจะนำเข้ามาให้คุณรู้สึกว่ามันดีในใจมันทำให้รู้สึกว่าอิ่มหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเฮ้ย คุณจะมีความรู้สึกสุขกับอะไรบางอย่างที่จะเข้ามาอะไรเงี้ยและเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณได้รับความยุติธรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรในชีวิต บางครั้งมันเป็นเรื่องเล็กได้บางครั้งมันเป็นเรื่องใหญ่ได้ที่สำคัญคือในพลังงานนี้มีอิทธิพลของคนที่เด่นมากๆเลยคือพลังงานตุลพลังงานเอจีการผสมมังกรแล้วก็พลังงานอิทธิพลที่มีลักษณะของเขาเรียกว่าน้ำกับไฟด้วยแต่ที่เด่นมากๆเลยคือตุลกับธาตุดินตรงนี้ทีนี้ ใครจะบอกว่าสำหรับใครในกองนี้นะ ในบางกรณีของผู้ที่เลือกกองเนี้ย ถ้าคุณเป็นคนที่ต้องทำอะไรแบบที่เกี่ยวกับเอกสารสำคัญ หรือเอกสารสัญญา เอกสารกู้ เอกสารอะไรก็ว่าไปอะเอกสารที่มันสำคัญที่เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายทั้งหมดทุกรูปแบบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารการงาน เอกสารการเงิน เอกสารความรัก เรื่องของเขาเรียกว่าบางครั้งเอกสารความรักมันคือการหย่าร้างหรือการจดทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเป็นลักษณะแบบนี้ มันสามารถมีอิทธิพลที่ไปในแนวโน้มหรือไปในทางที่ดีต่อใจให้กับคุณได้ มาก ๆ อยู่ในพลังงานนี้ค่ะ อืม เนาะทีนี้ไหนมาดูหน่อยซิว่า อิทธิพลจะเป็นยังไง บางคนเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าความโชคดีที่ซานต้าจะนำความรักที่คุณรอคอยอ่ะเข้ามาในชีวิตให้กับคุณแล้วให้คุณได้มีcommitment บางอย่าง หรือสิ่งที่คุณควรจะได้รับในเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ย เออ มีอยู่ในพลังงานนี้ด้วยในกองนี้ ในดูในสิ่งว่าซานต้าจะนำสิ่งดีๆอะไรเข้ามาให้ในชีวิตของคุณนะคะซานต้าจะนำสิ่งดีๆอะไรเข้ามาในชีวิตของคุณ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งนี้ซานต้าจะนำสิ่งดีๆอะไรเข้ามาให้กับคุณ ว้าว พลังงานมีไพ่อู้ abundance ไข่เพิ่งเปิดไพ่อันนี้ไป เมื่อไม่กี่วันตรงเนี้ยที่ไข่เปิดคลิปสั้นน่ะ มี abundance ขึ้นคุณได้ไพ่ abundance ด้วยค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ ช่วงเวลาที่โชคดีของชีวิต อยู่ในอนาคตข้างหน้า ข่าวดีความสำเร็จและความมั่นคง มั่งคั่ง คุณในกองนี้คุณจะไม่มีสิ่งดีๆ รอได้ไงอ่ะ มันมีพลังงาน energy แบบหนึ่งถ้วยอยู่ขนาดเนี้ย อืม ที่สำคัญมีไพ่กุญแจด้วย ว้าว กุญแจ เป็นกุญแจเขาเรียกว่าเป็นเหมือนคล้ายๆกับ new beginning direction adventure await for those ready to to let go of the past คือเขาเรียกว่าเอาสิ่งไม่ดีไว้ทิ้งไว้ในปี ที่จะจบนี้เลยค่ะ ที่สำคัญพลังงานนี้เป็นเป็นการเริ่มต้นใหม่ๆ บางคนสามารถที่จะเหมือนว่าเฮ้ยบางทีบางคนมีจังหวะที่ถ้าสมมติในบางกรณี อยากจะเหมือนแบบว่าทรายหรือเขาเรียกว่าทำในเรื่องของเอกสารสำคัญกฎหมายเกี่ยวกับในเรื่องของบ้าน หรือบางทีเป็นในเรื่องของงาน หรือบางทีเป็นในเรื่องของแบบเขาเรียกว่าอะไรรถหรืออะไรอย่างนี้ นะคะได้แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ว่าจะเป็นเอกสารสำคัญอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับกฎหมายทำได้และที่สำคัญคือมีในเรื่องของการเดินทางด้วยเพราะมันมี adventure อยู่ในพลังงาน energy สามไม้เท้า สามารถทำได้มากๆอยู่ตรงนี้ มันจะมีกุญแจที่ไขให้คุณได้เปิดประตูสู่เขาเรียกว่าโลกที่สวยงามความสุขที่เข้ามา แล้วก็โลกที่เป็นการผจญภัยที่สวยงามที่รอคุณอยู่ข้างหน้าตรงนี้ ชอบมากเลยอ่ะไพ่สวย อืมไพ่สวยนะ ไหนดูหน่อยซิซานต้าจะนำสิ่งดีๆอะไรเข้ามาให้กับคุณสำหรับผู้ที่เลือกกองนี้นะคะ ผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งซานต้าจะนำสิ่งดีๆอะไรเข้ามาให้กับคุณ อืม energy wow พลังงานใครจะบอกว่าสำหรับใครที่มีช่วงเวลายากๆเนี่ย ขอให้เขาเรียกว่าผ่านช่วงเวลาสิ้นปีตรงนี้ไป พลังงานของคุณเนี่ยเห็นปะมันเป็นการรอคอยมองหา มองหาความสำเร็จ มองหาความสุข มองหารักแท้ มองอะไรก็ว่าไปอ่ะ มองหาเรื่องราวบางอย่างที่ให้มันให้มันผ่านไปได้ด้วยดีอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีอยู่ในพลังงานนี้ที่เป็นไพ่หนึ่งถ้วยกับ justice ขึ้น ทีนี้ไพ่มีพลังงาน sexuality ด้วยค่ะ เออ คือเขาเรียกว่าใครที่มีความสัมพันธ์ที่แบบว่าเป็นความสัมพันธ์คู่รักกันปกติดีๆ ปัจจุบันอยู่แล้วอ่ะ คุณจะมี passion ใหม่ๆ ต่อกันแล้วปลุกความ sexual ของกันและกันขึ้นมา แล้วก็รวมถึงใครบางคนสามารถมีโอกาสในเรื่องของเขาเรียกว่าชีวิตการแต่งงานชีวิตของ commitment ที่อยู่ข้างหน้า ครอบครัวชีวิตครอบครัวที่มีความสุขและแข็งแรงมั่นคงอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็เขาเรียกว่า มันเหมือนคล้ายๆกับเป็น feel แบบ มันจะมีพลังงานที่เป็น energy sexual อยู่ตรงเนี้ย ที่จะสามารถมีได้อะไรเงี้ยค่ะ ในพลังงานของในเรื่องของรักๆใคร่ๆอย่างเงี้ย เพราะอะไรรู้ป่ะ ในวันนี้ไพ่ของคุณมันมี energy ที่มีพลังงานแบบนี้หนึ่งถ้วยคือมันเป็นแบบเป็นไพ่เล็กเขาเรียกว่าเป็นไพ่ถ้วยที่เป็นไพ่รักโดยตรงที่เป็นการเริ่มต้นอะไรแบบนี้ใหม่ๆ ไพ่สวยมากนี่คือพลังงานสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในอิทธิพลของกองที่หนึ่งนะคะ เป็นอิทธิพลที่ดีมากๆ ขอบคุณไพ่กองที่หนึ่งมากๆ ทีนี้เรามาดูไพ่กองที่สองดูไพ่กองที่สองกันหน่อยนะคะ ไม่เสียเวลาพลังงานไพ่กองที่สอง energy เป็นไพ่ชุดนี้เนาะดิ้งดิ้งดิ้งในดูหน่อยซิว่าซานต้าจะนำสิ่งดีๆเข้ามาให้กับคุณในอนาคตคืออะไร ของขวัญที่จะที่พวกคุณจะได้ในชีวิตจากซานต้านะคะซานต้าจะนำสิ่งดีๆอะไรเข้ามาให้กับคุณไพ่อุ้ยซานต้าจะนำอะไรดีๆเข้ามาให้กับคุณในชีวิตสำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองนี้ซานต้าจะนำสิ่งดีๆอะไรเข้ามาให้กับคุณสำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองนี้ Oh my god wow ผู้เลือกกองที่สองนี้ไพ่อะโทษซานต้าจะนำสิ่งดีๆอะไรเข้ามาให้กับคุณในชีวิตคะ wow ใครจะบอกว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน ในพลังงานของผู้ที่เลือกกองนี้นะคะ คือใครจะบอกนี้ว่าอย่าตกใจนะ อย่าตกใจ เพราะอะไรจริงๆแล้วพลังงานของคุณเนี่ยมันมีเหมือนความสุขบางอย่างที่รอเขาเรียกว่าบางคนเนี่ยเป็นเจ้าของพลังงานไพ่ที่บอกว่าฉันรอสิ่งที่ฉันปรารถนาให้เติมเต็ม ให้เป็นฝันที่เป็นจริงได้นู่นนี่นั่น ที่สำคัญคือพลังงานของคุณในกองนี้มี energy ที่เป็นพลังงาน The Sun ขึ้นอยู่ในกองไข่ชอบมากๆเพราะอะไรในวันนี้ของคุณมีไพ่เก้าถ้วยมากับไพ่ Death แล้วก็ The Tower ไข่จะบอกงี้ว่า Death กับ Tower ไม่ต้องตกใจนะใครที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้มากๆถ้าสมมติว่าในช่วงปลายปีแบบนี้คุณมีความรักหรือมีอะไรแบบที่มันพังทลายไปต่อใครไม่ได้นู่นนี่นั่นแล้วบางคนเป็น energy ของพลังงานที่มีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องจบอะค่ะหรือมีการเปลี่ยนแปลงอะขอให้รู้ไว้ว่ามันมีเหตุผลบางอย่างที่จังหวะชีวิตอะเขาอยากจะให้มันเป็นแบบนั้น แล้วซานต้าจะทำให้คุณได้รู้สึกถึงการเกิดใหม่หรือมีสิ่งใหม่ๆที่ทำให้ชีวิตได้เหมือนคล้ายๆกับว่าโอเค reborn transformation ในดวงแล้วก้าวเข้าสู่ปีใหม่ๆหรือสิ่งใหม่ๆที่รออยู่ข้างหน้า อืมอย่าตกใจนะที่สำคัญคือใครอยากจะบอกอย่างนี้นึงนิดนึงนิดนึงแทรกนิดนึงสำหรับผู้ที่เลือกกองเนี้ยเวลาไปไหนทำอะไรเดินทางหรือว่าเขาเรียกว่า เอ่อขับรถขับราหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปไหนทำอะไรอ่ะให้ระวังให้ดีนะหมายถึงว่าเขาเรียกว่า เดินทางไปไหนทำอะไรไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่า ตัวเราเองหรือว่าการที่เราจะต้องเหมือนทำร่วมกับใครหรือก็ตามแต่พยายามเหมือนมีสติกับทุกๆอย่างในชีวิตให้มากๆแล้วก็ที่สำคัญคือใครอยากจะบอกว่า ในบางครั้งพลังงานไพ่แบบนี้ พยายามเหมือนคล้ายๆกับว่า ในบางช่วงตรงนี้เนี่ยอย่าเพิ่งไว้ใจอะไรมากนักหรืออย่าเพิ่งไว้วางใจกับเหตุการณ์บางอย่างมากนะหรือว่าอย่าเพิ่งไว้วางใจกับใครอะไรมากนักในช่วงโมเมนต์แบบนี้อืม แล้วก็เขาเรียกว่าถ้าสมมติว่าคุณต้องการทำอะไรในระยะยาวๆมากๆของในพลังงานกองนี้ไข่ยังไม่แนะนำซานต้ายังไม่แนะนำให้ผู้ที่เลือกกองนี้คือเหมือนแบบว่าคาดหวังอะไรที่เป็นลักษณะแบบยาวๆอย่างเช่นความรักความสัมพันธ์ long term แบบยาวๆอย่าพึ่งนะหรือว่าเป็น energy เขาเรียกว่าเหมือนการทำบางสิ่งบางอย่างที่คาดหวังผลในศาสตร์ของการที่ต้องดูหรือประเมินไปยาวๆการลงทุนไปยาวๆอย่าพึ่งนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือซานต้าต้องการจะมาบอกแบบนี้แบบอย่าอย่าพึ่งทำอะไรในศาสตร์แบบนี้แล้วก็อยากจะให้ที่สำคัญคือ บางครั้งบางคนเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณมีสิ่งที่มีในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างอย่างเช่นว่าความรักจบกระทันหันหรือมีความรักที่จบเลิกลามาหรือมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตหรือมีความกระทันหันบางอย่างหรือมีเอเนจีของความขัดแย้งหรือการเหมือนสปลิตหรือการแยกอะไรบางอย่างจากใครกับใครอะไรอย่างเงี้ยพยายามแก้เคล็ด ในชีวิตบางทีบางทีคุณอาจจะไปเหมือนแบบไปซ่อมแซมไปปรับปรุงไปบำรุงรักษาอะไรแบบเนี้ยบางสิ่งบางอย่างในชีวิตเพื่อให้แก้เคล็ดได้แล้วก็รวมถึงค่ะอยากจะให้บางท่านตรงนี้ถ้าสมมติว่าคุณไม่ว่าจะเป็นนับถือสิ่งใดนับถือศาสตร์ใดหรือนับถือเทพหรืออะไรยังไงก็ตามแต่หรือบางคนไม่ว่าจะเป็นคุณหมายว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อสิ่งไหนก็ตามพยายามเหมือนให้กับว่า บอกกับจักรวาลกับ universe แล้วก็รวมถึงคนที่เหมือนแบบอ่าเขาเรียกว่า มีจิตที่สวดมนต์ภาวนาหรือว่ามีจิตในเรื่องของศาสนาอะไรเงี้ยคือพยายามหมายความว่าบอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็บอกกับเจ้ากรรมนายเวรให้เขานำสิ่งที่ไม่ดีทิ้งไว้ในปีนี้ให้มันผ่านพ้นไปอะไรแบบนี้สำหรับกองนี้นะเออแล้วก็อย่างที่บอกคือไม่ต้องตกใจพลังงานมันมี energy ของลักษณะของการที่คนที่เป็นเจ้าของไพ่กองนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในอนาคตมากๆค่ะจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณจะต้องเหมือนแบบว่าต้องมีสติกับการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างและที่สำคัญในบางกรณีตรงเนี้ยถ้าสมมติว่าเป็นบางคนไพ่แบบนี้สามารถหมายถึงคุณคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบว่าเปลี่ยนแปลงความรักเริ่มต้นใหม่จบและเริ่มต้นใหม่และรวมถึงเป็นใครบางคนที่อาจจะเปลี่ยนแปลงแบบว่าอย่างเช่นเฮ้ยถ้าจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นจบที่งานเก่าๆแล้วอยากเริ่มต้นใหม่ๆอ่ะได้นะ ได้เลยในพลังงานแบบนี้นะคะทีนี้ไหนมาดูหน่อยซิ energy เป็นยังไงกันบ้างของไพ่ตรงนี้ ซานต้าอยากจะบอกอะไรซานต้าอยากจะนำสิ่งดีๆอะไรเข้ามาให้กับคุณสำหรับผู้ที่เลือกกองนี้ อืม ซานต้าอยากจะนำสิ่งดีๆอะไรเข้ามาให้กับคุณ ซานต้าอยากจะนำสิ่งดีๆอะไรเข้ามาให้กับคุณนะคะ อืม ว้าวไพ่ของคุณ The Star สวยมากมี flower มีดอกไม้ด้วยอืม The Star Hard times are over เนี่ย Hard times are over. Look forward to an abundance of happiness, optimism and positive positivity เนี่ยเห็นปะ Hard times over over คือจบมันจะจบ Hard time คือช่วงเวลาที่มันยากอะไรที่มันยากยากหนักหนักสาหัสสากรรจ์อะไรที่มันเป็นพลังงานดวงที่ไม่ดีอะไรที่มันมี energy ของบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเรามีเรื่องที่มันอย่างเช่นความรักต้องจบความรักต้องเลิกลาความรักที่มี energy ของการที่มันพังทลายหรือเป็นเรื่องบางอย่างที่มันต้องมีการจบหรือการเปลี่ยนแปลงการหันมันจะผ่านไปมันจะ over look forward to an abundance of of happiness look forward คือมองไปข้างหน้าค่ะมองไปข้างหน้าของความ ความสุขเขาเรียกว่าความอุดมสมบูรณ์ของความสุขที่คุณจะได้รับ มองทุกสิ่งทุกอย่างไปในแง่ดีและที่สำคัญมีพลังงานบวกให้มากๆใน energy เพราะไพ่เป็น The Star ไพ่ของคุณตรงนี้มีพลังงานบวกสูงมากเป็น The Star ค่ะ ว้าวไข่ชอบมากไข่ชอบมากพลังงาน The Star เนี้ยจะมาส่งผลให้ในทางที่ดีกับไพ่ตรงนี้ที่เป็น Energy Death กับ Tower คนที่เป็นเจ้าของไพ่ตรงนี้สำหรับคนที่เป็นพลังงานเจ้าของตรงนี้มากๆเลยนะคุณต้องการพลังงาน The Star พลังงาน Positive พลังงานบวกมากๆของการเปลี่ยนแปลงชีวิตการเกิดใหม่การเริ่มต้นใหม่การฟื้นตัวการฟื้นคืนชีพไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของชีวิตด้านไหนรักงานเงินหรืออะไรก็ว่าไป นะคะทีนี้ไหนมาดูหน่อยซิว่า Energy ไพ่ต้องการจะบอกอะไรตรงนี้ซานต้ามีอะไรอยากจะบอกคุณสำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองนี้ซานต้าจะมีอะไร ให้กับคุณสำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองนี้ซานต้าจะมีอะไรให้กับคุณจะนำอะไรเข้ามาให้กับคุณในชีวิตตรงนี้นะซานต้าอยากจะมีอะไรให้กับพวกคุณนะ พลังงานไพ่เซอร์ไพรส์ว้าวใครจะบอกนิดนึงว่า ใครบางคนตรงนี้ระวังพวกคนที่แบบว่าอิจฉาริษยา หรือเขาเรียกว่าผู้หวังดีประสงค์ร้าย หรือใครบางคนที่เหมือนแบบอืม เขาเรียกว่าเป็น feel แบบคนที่คุณเชื่อมใจหรืออะไรอย่างนี้ที่เป็นลักษณะของเขาเรียกว่า เหมือนบางทีบางครั้งไม่ได้คาดไว้แต่มันกลายเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยคือให้ระวังอะไรแบบนี้สำหรับบางท่านนะเออที่ energy มีเซอร์ไพรส์แน่นอนเพราะพลังงานคุณมี energy มีพลังงาน Tower และที่สำคัญคือพลังงาน Death มันมีพระอาทิตย์ครึ่งดวงมากับพลังงานพระอาทิตย์ตรงนี้ในกองไพ่มีมีเก้าถ้วยด้วยเซอร์ไพรส์ จะบอกว่ามันมีเรื่องบางอย่างที่เป็นเหตุการณ์เซอร์ไพรส์ที่จะเข้ามาในชีวิตของผู้ที่เลือกกองนี้ พยายามเขาเรียกว่าตั้งรับทุกอย่างให้ได้ มีสติกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเป็น อ่าอีเวนต์ต่างๆในชีวิตที่มันจะต้องเปลี่ยนแปลง ต้องจบ ต้องเริ่มใหม่ ต้องมีเซอร์ไพรส์ ต้องเกิดขึ้น ต้องเข้ามาอะไรค่ะ พยายามนะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันจะ เขาเรียกว่า invitation หรือเขาเรียกว่าเป็นเหมือนแค่การเชื้อเชิญ การเหมือนแบบได้รับการเชิญหรือได้รับบางสิ่งบางอย่างเข้ามา แล้วเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์ที่คุณอาจจะไม่ได้คาดคิดไว้ และที่สำคัญบางครั้ง บางคนเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ในศาสตร์ของ energy ที่เกี่ยวกับความรักหรือ love ได้ด้วยนะคะ นี่คือพลังงานกองที่สอง ขอบคุณกองที่สองมากๆนะคะ ทุกคน วันนี้เราก็จะมาต่อกันที่ไพ่กองที่สามค่ะว่าพลังงานเป็นอย่างไรบ้างไหนดูซิ ดูพลังงานกองที่สามกันหน่อยเนาะสำหรับอันนี้คือไพ่กองที่สามนะคะ ทุกคนดูนะดิ้ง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 ไพ่กองที่สาม มาดูกันหน่อยสิว่าซานต้าจะนำสิ่งดีๆอะไรเข้ามาให้กับพวกคุณสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามนี้ ผู้เลือกไพ่กองที่สามนี้ซานต้าจะนำสิ่งดีๆอะไรเข้ามาให้กับพวกคุณ ซานต้าจะนำของขวัญอะไรจะนำสิ่งดีๆอะไรเข้ามาให้กับพวกคุณในชีวิต โอ้โอ โอ้โอ ซานต้าจะนำอะไรเข้ามาให้กับพวกคุณซานต้าจะนำสิ่งดีๆอะไรเข้ามาให้กับพวกคุณ Oh my ในชีวิต Oh my goodness Oh my god ว้าว Lover ดูดิเป็นพลังงานผู้หญิงผู้ชายกอดกันเลยเห็นปะเออสองถ้วยอ้าย กรี๊ด ใครจะบอกว่า Oh my god กรี๊ด คลิปเนี้ยเอาโทษกองเนี้ยเป็นกองที่ ขอเอ็นเอียงไปในเรื่องของรักๆใคร่ๆตัณหาเสน่หาความ sexual ต่างๆ แล้วก็ passionate ต่างๆเลยเพราะไพ่มันเป็นไพ่รักจ๋ามากๆสำหรับกองนี้ถ้าใครโสดมากๆ หรือว่าถ้าใครเป็นคนที่แบบฉันรอความรักหรือรอเธอกลับมา มันเป็นพลังงานแบบนั้นเลยค่ะ คือสำหรับใครที่โสด คุณจะไม่โสดแน่นอน ที่สำคัญบางคนน่ะ มีโอกาสมีตัวเลือกได้ถึงหนึ่งหรือสองด้วยนะ พูดพูดผิด บางคนมี energy ของการที่จะมีตัวเลือกที่มากกว่าหนึ่ง choice ได้ด้วย บางคนมีสอง choice อะไรแบบเนี้ย ได้ แต่โอเคไข่แบบ ไม่ได้โฟกัสอะไรนะค่ะแบบนั้น เพราะว่าไข่ค่อนข้างจะเป็นคนที่เหมือนแบบว่า ถ้าเวลาเรามีความรักอะเราไม่ควรเหยียบเรือสองแคมหรือไม่ควรที่จะเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนแบบกินรวบอะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นคือไข่เป็นคนค่อนข้างจะแบบว่า ต้อง make choice ต้องตัดสินใจต้องเลือกต้องฟันธงต้องไปที่คนใดคนหนึ่งคนเดียวเท่านั้นอะไรอย่างนี้ ทีนี้โอเค เรากลับมาที่ตรงนี้ต่อว่าพลังงานไพ่ชัดมาก ใครที่เป็นคนโสด คุณจะมีความรักที่เข้ามาแล้วเป็นรักที่ balance เป็นรักที่ support เป็นรักที่มีความ passion ต่อกันสูง เป็นรักที่มีเคมีต่อกันมากๆ แบบพูดแล้วอินอะเพราะว่ามันเป็นไพ่ที่แบบเปิดไพ่แล้วก็เขินไป ใครที่เลือกกองเนี้ยแล้วรอความรักจ๋าๆมากๆอ่ะ มากรี๊ดเลยค่ะ มากรี๊ดมากๆใครจะบอกว่าสำหรับใครบางคนที่แบบอุ๊ยเนื้อคู่ ฉันรอเนื้อคู่ ซานต้าจะส่งเนื้อคู่เข้ามาให้กับคุณในชีวิตในอนาคตค่ะ คนที่เป็นเจ้าของไพ่กองนี้คุณมีเนื้อคู่ค่ะ อืม แน่ๆ คุณมีเนื้อคู่ที่จะกลับมาหากันสำหรับคนที่แบบว่า โอเคมาเลือกกองนี้แล้วคือคุณกับใครบางคนรอการกลับมาคืนดีกันนั่นนี่นั่น มันจะมีการกลับมาคืนดีกันได้ แล้วก็กลับมา หอมกันกลับมากอดกันกลับมารักใคร่กลมเกลียวกันอะไรแบบนี้กลับมาหันหน้าเข้าหากัน นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีความรักดีๆอยู่แล้ว มันก็จะมีพลังงานที่ passion มากๆ sexy time มากๆ แล้วก็สำหรับคนโสดก็อย่างที่บอก มันจะมีรักเข้ามาแน่นอน แล้วมันจะเป็นรักที่แบบว่าเหมือนคล้ายๆกับคุณรู้สึกว่าทำไมคุณทำไมทำไมฉันกับเธอ มันเหมือนเติมกันเต็มทำไมเธอกับฉันถึงเหมือนแบบว่า มันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนแบบเหมือนเราเหมือนเป็นหยินหยางต่อกันหรือว่าเหมือนเราเป็นอะไรที่แบบว่า มันเหมือน รักที่มันลงตัวหรือมัน balance กันมากๆ มันแบบ support กัน มันแบบเข้าใจกัน มันเหมือน sense ถึงกันได้ มันมี connection ที่เป็น soulmate แบบ special มากๆ พระเจ้า oh my god พระเจ้าพระพุทธเจ้า เทพต่างๆ พระพิฆเนศพระแม่ลักษมี พระสุรัสวดี พระแม่อุมา องค์เทพต่างๆ <laughs> ไข่นับถือทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่ดีทั้งหมดอะนะอืม นะคะ แต่ว่าก็คือถ้าโดยหลักโดยกำเนิดก็คือศาสนาพุทธโดยตรงนั่นแหละ แต่ว่าก็คือจะ จะจะนับถือสิ่งดีๆในในใน จักรวาลนี้ ทีนี้ พลังงานไพ่ <laughs> Oh my god ว้าว ใครที่แบบว่าเฮ้ยแนะนำว่าแบบใครที่มันแบบว่าขอรัก หรือว่าไปขอพรแล้วแบบอยากได้ความรักอยากได้เนื้อคู่อะไรเงี้ยไปบอกใครคือเห็นคลิปบ่อยอะเออในโซเชียลอะมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าเขาฮิตอะไรอะไอโทพระแม่ลักษมีอะไรอย่างงี้ใช่ปะคือพยายามบอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บอกกับพระพิฆเนศหรือว่าบอกกับพระแม่อุมาบอกกับพระแม่โดยเฉพาะพระแม่ลักษมีอะไรเงี้ย บอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอะไรอย่างงี้นะคะ อืม ใครเป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้อ่ะมาคือใครก็ตามแต่ที่มาเลือกกองเนี้ย คือมากดคอมเมนต์เลยนะ แล้วมากดไลค์แล้วมากดรับพลังงานบวกมายกมือขึ้นดังๆ เพราะว่าคนที่เป็นเจ้าของไพ่กองนี้ ถ้าคุณเลือกกองนี้แล้วคุณมีจิตแรงกล้าที่เลือกกองนี้มากๆ แบบที่ว่าฉันไม่ได้เลือกกองหนึ่งและกองสามด้วยกัน หรือว่าฉันเลือกทั้งหมดเลย หรือว่าแบบฉันไปแอบดูอีกกองอะไรคือคุณจะต้องเป็นคนที่เลือกกองนี้โดยตรงด้วยจิตอย่างแรงกล้าเท่านั้นน่ะ นี่คือพลังงานของคุณเลยค่ะ อืม บอกเลย อืม ไหนดูหน่อยซิพลังงานตรงนี้ซานต้าอยากจะบอกอะไรซานต้าจะนำสิ่งดีๆอะไรเข้ามาให้กับคุณสำหรับผู้ที่เลือกกองที่สามนี้ซานต้าจะนำสิ่งดีๆอะไรเข้ามาให้กับคุณสำหรับผู้ที่เลือกกองที่สามนี้นะคะ Energy Oh my goodness wish wish come true Your heart desire is ready to come true ความปรารถนาที่จะเป็นจริง My God อ่านไพ่แล้วร้อนไปเลย Progress is positive and personal goal will be achieved เป้าหมายมันจะ achieve เป้าหมายมันจะสำเร็จและคว้าได้ที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะไพ่มันเป็นรูปเหรียญคุณมีพลังงานรูปเหรียญใบหนึ่งด้วยใครจะบอกว่ากองนี้เป็นอีกกองหนึ่งที่ สำหรับใครที่รอในเรื่องของการเงินที่รู้สึกว่าอยากให้เข้ามาสองทาง คุณสามารถหารายได้ที่มากกว่าสองทางได้สำหรับใครที่คิดหรืออยากนะแล้วก็รวมถึงใครที่มีรายได้สองทาง หรือรายได้ที่มากกว่าหนึ่งทางสองทางอยู่แล้วอะเป็นจังหวะที่ดีมากๆและสู้ต่อไปทำต่อไปมี passion ต่อไป ที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะมันจะเป็นพลังงานกองที่ดีมากๆอีกกองหนึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องรักเท่า Oh my god สามีโทรมาตอนนี้อีกแล้ว คือมันจะเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าเป็นกองที่คุณจะโชคดีกับการที่จะมีใครที่จะเป็นแบบกัลยาณมิตรที่ดี หรือคนที่จะมีดวงที่แบบเจอจังหวะที่แบบมี partner ที่ดี มีคู่ธุรกิจที่ดี มีเพื่อนร่วมงานที่ดี มีคนช่วยเหลือเกื้อกูล หรือว่ามีแบบ partner ที่แบบว่าเหมือนมีชีวิตที่รู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่สามารถที่จะช่วยที่มันจะสำเร็จได้แล้วบางคนเนี่ยเป็นได้ทั้งในเรื่องรักและเรื่องเงินค่ะเออและความหวังหรือความฝันที่จะเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยในดูหน่อยซิว่าพลังงานตอนนี้จะเป็นยังไง ซานต้ามีอะไรอยากจะบอกพวกคุณซานต้าจะมีอะไรที่อยากจะให้พวกคุณซานต้าจะนำสิ่งดีๆอะไรเข้ามาให้กับพวกคุณในชีวิต สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สามนี้ซานต้าจะนำสิ่งดีๆอะไรเข้ามาให้กับพวกคุณ ซานต้าจะนำสิ่งดีๆอะไรเข้า Oh my goodness <laughs> Oh my god พลังงานคลิปนี้เป็นของพลังงานกองนี้เป็นของใครอ่ะ ขอขออนุญาตเลือกกองนี้ด้วยใครจะเป็นใครจะเป็นคนที่ขอเคลมกองนี้ด้วยโดยตรงเลยอืม พลังงาน energy now is the time to foundation for your future financial gains จะบอกเลยนะเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากๆซานต้าอยากจะบอกว่าใครที่ต้องการวางแผนเรื่องการเงินน่ะวางแผนได้เลยพยายามวางแผนให้มากขึ้นแล้วก็ใครที่ต้องการสร้างรากฐานอะไรบางอย่างในชีวิตอนาคต อนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม plan อนาคตในลักษณะของการที่บางคนอยากจะเพิ่มในรายได้อยากจะเพิ่มเรื่องเงิน plan วางแผนคิดทีนี้ energy ตรงนี้ไพ่ ดูนะคะ romance ขึ้นพลังงานคุณน่ะมี romance มาขนาดเนี้ย ไพ่สวยตาแตกมากเลยมันเป็นของใครเนี่ย โอ้ยมันเป็นคลิปที่ดีมากเลยอะเออไข่รู้สึกดีใจมากที่ไข่ตัดสินใจอัดคลิปนี้ในวันนี้ Love is set to sizzle. The chance for romance is high for those seeking a connection. โอ้ย คือจะบอกว่า ความรักอะมันกำลังเซตตัวนะแล้วมันก็จะมีโอกาสมันเป็นช่วงจังหวะที่จะเป็นโอกาสที่เป็นเปอร์เซ็นต์สูงมากๆที่จะสามารถที่คุณจะเจอรักหรือคนรักคนนั้นจะเจอคุณอะไรเงี้ยโอ้ my god มันเป็นไพ่สวยเกินไปแล้วไม่อยากแบบ ไม่อยากเว่นเวอร์เยอะเดี๋ยวหลายๆคนจะรำคาญเพราะว่าไข่อยากจะให้หลายๆคนได้เห็นไพ่เหมือนที่ไข่เห็นตรงนี้ตรงหน้าแล้วอยากจะให้คนแบบหลายๆคน get อะหรือ sense หรือแบบอินเหมือนอย่างที่ไข่เห็นเพราะว่าถ้าคุณรู้ความหมายของไพ่หลายๆใบตรงนี้แล้วคุณเห็นแบบเนี้ยโอ๊ยคือยังไงคุณก็หนีความรักไม่พ้นยังไงคุณก็หนีคนที่จะเป็นคู่กับคุณไม่พ้นค่ะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้แล้วพลังงานเอียงมาในทางรักโรแมนติกด้วยอืมเนาะ โอ้ว้าวพลังงานสวยมากยินดีให้กับทุกๆกองนะคะแล้วก็โดยเฉพาะสำหรับกองนี้เป็นกองที่ไข่แบบ favorite มากๆเลย <laughs> เนาะเอาโอเควันนี้ไปก่อนนะขอบคุณมากๆเลือกกองไหนมาบอกไข่ด้วยอย่า อย่าแอบดูกองนั้นแล้วมาแบบเฮ้ยมันเลือกกองนี้อะไรเงี้ยคือเลือกด้วยจิตที่มั่นคงและเลือกด้วยใจที่แบบเพ่งว่าต้องการกองนี้กองนี้เลยก็ว่าไปแล้วก็มาคอมเมนต์บอกไข่เลือกกองไหนมารับพลังงานบวกนะคะเพราะทุกๆกองมันมีพลังงานบวกทั้งนั้นเลยวันนี้ไปก่อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กระดิ่งให้ไข่ด้วยเนาะแล้วก็ใครต้องการจองคิวดูดวงส่วนตัวสั่งวอลเปเปอร์ทักมาที่ไลน์ของไข่แล้วก็ใครต้องการช้อปปิ้งกับ Shopee มาช้อปปิ้งกับไข่ได้เนาะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ